โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮียคนหน้าตั้งกล้องเลยเฮีย
ทำเล่น
เออ
เล่นพนันได้เว้ยชอบคนไหนอะไรเงี้ย
อืม
หมอชอบคนไหนไม่
อืม
อ้าวมีนะเว้ย
ชอบกูโดนเลย
มีมีมี
อ้าว เล่นได้อยู่
คนหน้าตั้งกล้องเลย
กูนึกแล้วกูเล่นตลอด
อืมโหช็อตสวยๆนะช็อตนี้นะ โชว์ไปสองชุดไปสองสามชุดไปเลย ช็อตสวย
มู
นี่ดูนี่ของจริงเนี่ย
ไม่ได้พี่กูไม่ได้ไม่ฟาว
เฮ้ยมีแรงลงแล้วเนี่ยไอ้สัส เอ้า
นี่ไง นี่ไงมาแล้วไง
ตกนี่ก่อน
เจ็ด
โชว์มี่ก่อน
โอ้ช็อตนี้โคตรสวยเลยอะ
เออน้ำ
ไอ้เหี้ยตรงนี้
นี่ไงเรารู้ว่าถ่ายวิดีโออยู่ด้วยเอาใหญ่แล้วไง
ยาวๆเลย
ดาวเลยโชว์หมดโต๊ะไปทีดิ โชว์หมดโต๊ะเลย ใครโดนวะเนี่ย ใครโดนไม่รู้นะตอนนี้
เฮ้ย
นั่นไง ตายแล้ว ตายถ้าถ่ายวีดีโองี้ฮอนแทงตายเลยเนี่ยมันโชว์โชว์ นั่น
ตายเลย
โอ้โหเป็นไง
เอาแล้วเรา
ช็อตนี้
เดี๋ยวส่งให้ด้วยนะ
โอ้ยวันนี้กูได้ทีเด็ดแล้วเว้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย นี่นี่
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเก้าร้อย
โอ้นี่ไม่เอานะลูกนี้ปล่อยนะเห็นรู้เลยนะปล่อยนะเนี่ย โอ้โหช็อตนี้ เจ็บแสบเลย
อร่อย
สี่ชุด
โอ้โห